เอ็ด
อันนี้คือ
อันนี้แฟนซีฮะ
แฟนซี
พวกนี้เป็นอ้น สัญชาติจีนนะฮะ
ที่พี่ว่านำเข้ามานะ
ใช่ใช่อันนี้เป็นแฟนซีเอาผมให้
ตัวนี้ top เลยป่ะเนี่ยพี่หิมะ
ดูขน
โอ้โห
ดูขน
นุ่มเลยท่านผู้ชม
ครับ ครับครับตาแรงครับเชื่องครับพวกนี้
โอ้โหนี่คืออ้นหิมะ
พวกลูกครับพวกนี้เป็นสัตว์เลี้ยงจริงฮะครับเหมาะสำหรับเป็นสัตว์เลี้ยงมากครับพวกนี้
สวยนะพี่นะ
คือมันน้ำขนก็
อารมณ์แมวอารมณ์แบบ
เรา เอา
กระต่ายบวกแมว
ประมาณนั้นฮะก็คือฟูฟ่องฮะแล้วก็สะอาด นะครับ นิ่ม
โอ้
นะครับเชื่องไม่กัด
เชื่องด้วย เลี้ยงไม่อ๋อ
ครับผม สีเป็นไงฮะก็พอใจได้เนาะ
ครับ
สีก็ออกโซนนวลโซนขาวนะฮะแล้วก็เชื่อง นะครับ
เนี่ยนะ
ครับอ้นที่อ้นเราเลี้ยงนะฮะอ้นในไทยต้องเชื่องครับ
คำถามยอดฮิตมันกัดไหมพี่
มันกัดได้ครับมันมีฟันแต่ว่าโดยอ้นที่เราเลี้ยงนะครับ
อืม
มันจะเชื่องจนอุ้มได้จนไม่กัดครับพอเราเลี้ยงมาแต่เล็กก็เหมือนหมาฮะถามว่ากัดไหม
ครับ อืม ครับ
<laughs> มันก็ไอ้พวกนี้ก็ในอ้นเลี้ยงจะลดความดุลงจะไม่กัดนะฮะ
ยัง ที่พี่อุ้มอยู่เนี่ย
ครับ
ราคาประมาณกี่บาทครับพี่
ชุดนี้นะฮะ
อือฮึ
ทางล่าสุดเจ้าของ ฟาร์มของ นายกสมาคมควายงาม
ครับ
เพิ่งซื้อไปชุดนี้ก็
อืม
ตกคู่ละ 15,000 ครับ
15,000 ผู้เมีย
ครับ ผู้เมียครับ
โอ้สวัสดีครับคุณพี่
เดี๋ยว สวัสดีครับ
เอาเลยครับ มาเยี่ยมเยียนเหมือนเดิมนะครับเป็นยังไงบ้างต่อจากที่แล้วมา
ครับผม ก็ดีครับก็ธุรกิจอ้นก็ไปได้สวยครับช่วงนี้ก็เรามีส่งต่างประเทศด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ลูกอ้นที่ผ่านมาก็ ไปต่างประเทศซะเยอะส่วนในประเทศก็ยังขายได้เรื่อยๆครับ
อืม ขายได้เรื่อย
แล้วก็มี คนสนใจเข้ามาทำฟาร์มเพิ่มบางส่วนนะฮะแต่ก็ยังไม่ได้เยอะครับแต่ก็เป็นกลุ่มลูกค้ากลุ่มหนึ่ง
ๆครับ อ
ครับผมื
ม อันนี้ที่พิกัดเราอยู่ที่ไหนครับ
เหมือนเดิมครับอ้นโคราชอยู่ที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาเหมือนเดิมครับ
อืมครับผม
ครับผม
ไปเป็นยังไงเดี๋ยวเราพาไปชมน้องอ้นกัน
ครับผม
เอา ตรงไหนที่แบบ
ก็เป็นอ้นไทยนะฮะอันนี้เป็นอ้นไทยก็ยังเหมือนเดิมอ้นมาตรฐานเราก็เป็นอ้นไทยส่วนใหญ่นะครับที่เลี้ยงกันก็เป็นประมาณนี้
อันนี้คืออ้นไทย ครับ
นะครับเราขยับมาผมไล่แต่ละบ่อแล้วกันเนาะถัดมาก็จะเริ่มสีสวยขึ้นก็จะเป็น ก็จะเป็นสีก็จะดีขึ้นมา
นี่
หน่อยก็จะเป็นครับอุ้มได้ครับ
อุ้ม ไม้ท่านผู้ชมดูได้ไหมพี่
อุ้มได้ครับ จริงๆเชื่องอุ้มได้ฮะ ครับก็ประมาณนี้ฮะ
อย่างนี้นี่คืออ้นอันนี้อ้นผสม
ก็เป็นอ้นเลี้ยงครับตอนนี้ก็พัฒนาสีก็เริ่มสีสวยขึ้น
พัฒนาสี
นะครับ ใช่ครับก็ส่วนใหญ่แต่ละฟาร์มก็จะทำสีออกมาให้สวยเพื่อ ลูกค้าเอาไปเลี้ยงไทยเราเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับไปอยู่ตามคอนโดครับไม่เหมือนเดิมครับ
ตัว นี้ตัวผู้ตัวเมียเนี่ยครับพี่
ตัวนี้ตัวเมียฮะ
ตัวเมียดูยังไงเอ่ย
ครับ อวัยวะเพศไม่เหมือนกันนะครับแล้วพวกตัวเมียก็จะมีนม10
ครับ
เต้าอย่างที่เคยดูไป
โอ้มีนม10เต้า
ครับข้างล่าง3ข้างบน3นะฮะฝั่งละนะฮะ
ครับ
ครับเป็น6กับ6กับ4 ครับ
โอ้โห
สำหรับคนที่เพิ่งติดตามนะครับ
ครับ
อ้นก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่ถูกกฎหมายนะครับแล้วก็กินไม้ไผ่เป็นหลัก
ครับ อืม
ข้อดีมันเรื่องหนึ่งก็คือความสะอาด
อ่าฮะ
นะฮะเข้ามามีกลิ่นนะฮะ
ไม่มีกินเลยครับพี่
ครับสะอาดนะครับ
โอ้โห
อ้นเป็นสัตว์สะอาดแล้วก็ไม่ต้องให้น้ำนะครับ ตั้งแต่เราเลี้ยงมาก็ไม่ได้ให้น้ำครับเพราะฉะนั้นมันก็เนี่ยฮะก็จะกินอ้อยกินไผ่เป็นหลัก
อืม วันนี้กินง่ายนะพี่นะ
ก็อยู่ง่ายกินง่ายครับกินแล้วก็นอน
คือแบบว่ากินแล้วก็นอน
<laughs> นั่นคืออ้น
ไหนเอาตัวที่สวยมาโชว์ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยพี่
ดูถัดมาฮะ มีหลายคู่นะฮะเดี๋ยวค่อยๆแพนเข้าไปดู นะครับ
นี่โอ้อันนี้ก็สวยนะพี่นะ
ก็เป็นอ้นไทยก็จะไซส์ค่อนข้างโตหน่อยฮะ
นี่น้องอ้น
ตัวสวยๆของฟาร์มก็จะเป็นเนี่ยก็แมนด้านะฮะ
ชื่ออะไรนะครับพี่
แมนด้า
อเมนด้าอ๋อ
<laughs> ครับผม สีเป็นไงฮะก็พอใจได้เนาะ
ครับ
สีก็ออกโซนนวลโซนขาวนะฮะแล้วก็เชื่อง นะครับ
เนี่ยนะ
ครับอ้นเราเลี้ยงนะฮะอ้นในไทยต้องเชื่องครับ
คำถามยอดฮิตมันกัดไหมพี่
มันกัดได้ครับมันมีฟันแต่ว่าโดยอ้นที่เราเลี้ยงนะครับ
อืม
มันจะเชื่องจนอุ้มได้จนไม่กัดครับพอเราเลี้ยงมาแต่เล็กก็เหมือนหมาฮะถามว่ากัดไหม
ครับ อืม ครับ
<laughs> มันก็ไอ้พวกนี้ก็ในอ้นเลี้ยงจะลดความดุลงจะไม่กัดนะฮะ
ยัง ที่พี่อุ้มอยู่เนี่ย
ครับ
ราคาประมาณกี่บาทครับพี่
ชุดนี้นะฮะ
อือฮึ
ทางล่าสุดเจ้าของ ฟาร์มของ นายกสมาคมควายงาม
ครับ
เพิ่งซื้อไป
อืม
ชุดนี้ก็ ตกคู่ละ 15,000 ครับ
15,000 ผู้เมีย
ครับ ผู้เมียครับ
โอ้เขาเลี้ยงไปเพื่อ
ครับ ก็ไปเลี้ยงสวยงามเหมือนกันครับ
สวยงาม โอ้โห
ครับ
นี่ท่านผู้ชม
ครับ
คู่นี้ก็สวย
คู่นี้ก็ใหญ่ฮะอันนี้ผมไม่ดูอันนี้ก็ประมาณ6 โลครับ
ส่วนมากเขาไปเลี้ยงสวยงามใช่ไหมพี่
อกใหญ่ ครับ
ค่ะป่าแม่หน้าตาหล่อเหลา
<laughs> ครับนี่ฮะ ครับนี่ออกสีส้ม
ครับ
วิถีเกษตรใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
<laughs> ครับ
ตามได้นะคะป่าแม่วิถีเกษตรค่ะ
ครับโอเคครับทีนี้อันนี้อ้นไทยแล้วนะฮะ
อ่ะทีนี้ต่อพี่ อ่ะมา
ถัดมาก็เป็นอ้นเผือก เนี่ยฮะ
ไหนว่าเผือกพี่
อ้นเผือกฮะ
เอา
อ้นเผือกก็จะเป็นสีขาวนะฮะ
สีขาว
อ้นสีขาวตาแดงครับ
ครับ
ครับอันนี้ลูกอ้น นะฮะลูกอ้นเผือกอันนี้เราเรียกเผือกไทยแล้วกันฮะ
อันนี้คือเผือกไทยเหรอพี่
สีหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ฮะ ตาแดงๆก็เชื่องอุ้มได้เหมือนกันฮะ
อ้นเนี่ยพี่ตั้งแต่เราเลี้ยงเข้ามาตั้งแต่เล็กๆถึงการผสมพันธุ์เนี่ย
ครับ
ใช้เวลานานไหม
เหมือนหมาเหมือนแมวฮะใช้เวลา1 ปี
ใช้เวลา 1 ปี
นะครับ เลขกลมๆนะฮะ1 ปีถึงจะเริ่มผสมพันธุ์แล้วอยู่กับเราประมาณ8 ปีถึง10 ปีประมาณนั้นอยู่กับเรายาวๆ
เขาท้องนานไหม
55 วันเลขกลมๆนะฮะ
ครับ
อยู่ประมาณตีซะว่า2 เดือน
55 วัน2 เดือนเขาท้อง2
นะครับแล้วก็เลี้ยงลูกอีกสักเดือนกว่าๆแล้ว
เดือน
ก็
อื
หย่านมเสร็จแล้วก็ถึงจะ ผสมก็ปีนึงก็ได้ประมาณ 2-3 ข้อครับ ตัวเลขล่าสุดก็คือแต่ก่อนตำราจะเขียนว่า1
อืม
ถึง 8 แต่เดี๋ยวนี้ฮะก็มีบ่อยที่ออก9ตัว
ครับ
มีเจ้าหนึ่งที่น่าจะเชื่อถือได้ครับบอกว่ามีได้ถึง11ตัว คอกหนึ่ง
ต่อปีนะ
ต่อคอกครับ
ต่อคอก
ปีหนึ่งได้3คอกคือ2 ถึง
โอ
3 คอก้นะฮะ
หมายถึงว่าเขาออกครั้งหนึ่ง11ตัว
สูงสุดเท่าที่ทำสถิติกันที่เห็นตอนนี้นะฮะแต่ก่อนบอกว่าเป็น8เดี๋ยวนี้มันขึ้นเป็น9เป็น 11อันนี้แฟนซีฮะ
อืม อันนี้คือ แฟนซี
คนนี้เป็นอ้น สัญชาติจีนนะฮะ
ที่พี่ว่านำเข้ามานะ
ใช่ใช่อันนี้เป็นแฟนซีผมให้
ตัวนี้ top เลยป่ะเนี่ยพี่
ยังครับยังครับให้ดูไปเรื่อย
ขอตัว top ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยที่ว่า แบบ ที่ว่าสุดเลยอะพี่
ครับ ต้องทางนู้นฮะอ้อมหน่อย
มา
ก็มาตัวเดิมครับตัวท็อปของอ้นตอนนี้ก็จะเป็นแพนด้าเหมือนเดิมครับ
นี่ท่านผู้ชมทั้งหมดเรามีกี่บ่อนะพี่
ทั้งหมดละฮะ
อือฮึ
อยู่ประมาณสัก400กว่าบ่อเกือบ500บ่อ
400กว่าบ่อ500 บ่อ
ครับ ตัวท็อปสุดก็คือแพนด้า
ตัวนี้
ตัวนี้ฮะ
โอ้โหนี่ตัวผู้ตัวเมียพี่ตัวนี้
ตัวเมียฮะกำลังท้อง
ตัวเมียกำลังท้องด้วย
ครับทีนี้ที่ผมบอกไปคู่ละ120,000มัน คือ120,000นี่ ทาง สแก้วเขาขายไปแล้ว
ขายไปแล้วด้วย
120,000 ลูกอ้นนะฮะลูกอ้นตอนนี้ไปอยู่เวียดนามครับเพราะว่าคน น้องทางใต้เขาซื้อไปล่าสุดที่เช็คได้ก็คือคู่ละ120,000สำหรับแพนด้านะฮะ
120,000ขายได้จริงๆนะ
ขายได้จริงครับแต่ว่ามันมีตัวหนึ่งตัวเมีย
อืม
สีออกประมาณนี้ฮะค่อนข้างสวยแต่ว่าเขาขอซื้อแกไปในราคาตัวละแสนแต่แกมันยังไม่ขาย
ครับ อืม
แต่ส่วนของผมอะก็นี่ฮะที่ผมมีนะฮะไล่ดูแต่ละตัวของแพนด้าแล้วกันฮะ1 2 3
นี่แพนด้าหลับปุ๋ยเลย
แพนด้ามีหลายตัวครับแต่ว่ายังผลิตได้ไม่กำลังการผลิตยังไม่เต็มที่ครับ
อือฮึ
เราก็พยายามนะฮะ
อันนี้ที่พี่เขาใส่ขี้ดินทรายอย่างนี้คือ ควบคุมอุณหภูมิให้มันเย็น ให้น้องอ้นเย็นอยู่ตลอด
จะได้ไม่ต้องใช้พัดลมเครื่องปรับอากาศไอ้สเปรย์บอกนู่นนั่นไม่ใช้ครับตัวนี้ก็พอแล้วครับอย่างง่ายๆสะดวกประหยัดใช้ได้จริง
เลี้ยงมาได้กี่ปีแล้วที่พี่เลี้ยงมาเนี่ยครับ
ทีนี้ ปีที่6ที่7แล้วฮะ6 ปีครับ ทีนี้เอามาดูตัวหลักที่มีที่นี่ที่เดียวนะฮะเพราะว่าผมซื้อฟาร์มมาเนาะ ก็คืออ้นหิมะ
อ้นหิมะ
ดูขนมันนะ
ดูอ้นหิมะ
ดูขน
โอ้
ดูขน
นุ่มเลยท่านผู้ชม
ครับ ครับครับตาแรงครับเชื่องครับพวกนี้
โอ
ปุ๊บค้รับพวกนี้เป็นสัตว์เลี้ยงจริงฮะครับเหมาะสำหรับเป็นสัตว์เลี้ยงมากครับพวกนี้
นี่คืออ้นหิมะ สวยนะพี่นะ
คือมันน้ำขนก็
อารมณ์แมวอารมณ์แบบ
เรา เอา
กระต่ายบวกแมว
ประมาณนั้นฮะก็คือฟูฟ่องฮะแล้วก็สะอาดนะครับนิ่ม
โอ้
นะครับเชื่องไม่กัด
เชื่องด้วย เลี้ยงไม่ยากนะพี่นะ
แล้วก็อุณหภูมิทนได้ครับบ้านเราคือว่าผมว่าโอ้หิมะจะไม่ร้อนตายเลยหลังคาไม่เต็มชีตด้วยอยู่ได้ครับ
กินแล้วก็นอน
กินนอนฮะนาทีเขาแล้วก็
<laughs>
อุ้มเล่นนะฮะ
อันนี้พี่ได้มาจากไหนครับ
ผม เผอิญว่าทาง คุณต้านะครับซึ่ง
อืม
ดอยแม่สลองนะครับ
อืม
ด้วยเราสนิทกันนะฮะ
ครับ
เลยเหมาฟาร์มมาเพราะเขาไปทำอีกกิจการหนึ่งนะฮะแต่ว่าโอ้แต่ว่าเขาก็เลี้ยงมา7
อืม
ปีเขาก็ไม่ขายไม่เคยขายใครกันเลยสักตัวนะครับพวกอ้นพวกนี้ฮะ
เราก็ไปได้มา
ก็เลยเหมาฟาร์มกันมาครับ
อีกตัวอยู่ในกล้องเนี่ยพี่ ตัวนี้
เหมือนกันฮะตัวนี้จะเป็นหิมะ
หิมะเหมือนกัน
ครับมันจะมีทั้งแถวเนี่ยฮะเป็นอ้นหิมะที่ผมเหมามาเนี่ยฮะไล่ดูได้ฮะหิมะเนี่ยฮะยินภูมิใจนำเสนอฮะพวกเนี้ยขนทุกตัว
เป็นหิมะหมดเลย
นี่ฮะ
ไหน
แต่ละคู่
โอ้อันนี้ นอนหลับเลยอะหลับปุ๋ยเลย
<laughs> จริงๆหน้าหนาวอะฮะหน้าหนาวเขาจะเก็บหัวเก็บตัวเก็บหาง
อืม
แล้ว ขดเป็นกลมๆครับเหมือนก้อนไอติมก็ตกอยู่ <laughs> น่าจะดูสวยอีกแบบ
<laughs> ให้กินไม้ไผ่กับอ้อยเท่านั้นเองน้ำไม่ต้องด้วยท่านผู้ชม
ครับ
มา
มาดูลูกเขาฮะ
เอา
เนี่ยฮะนี่ลูกที่เกิดที่ฟาร์มฮะ
นี่ลูก อายุ เท่าไหร่นะพี่
น่าจะอาทิตย์กว่าๆมั้งครับ
เอาแล้วเราจับนี่เขาไม่กัดลูกไม่เลย
ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรฮะ
อาทิตย์กว่าๆจะไม่ลืมตาเลยพี่
ใช่ครับ เนี่ย ยังครับ
โอ
<laughs> ยังเป็นเด็ก อัน้ นี้ตัวเมียนะ
สุดยอดเลยพี่
ครับ
รู้เลยว่าเป็นตัวเมียด้วย
เช็คเพศได้ตั้งแต่เกิดเลยครับ
เอาเลยครับ
ครับผมแยกเพศกันได้
โอ้นั่นแม่เขา
ใช่ครับแต่ตัวนี้ให้ลูกตัวเดียวนะฮะชุดนี้
ในตัวเดียวด้วย
<laughs> ตัวเดียวปกติพวกนี้ก็จะมีหลายตัวฮะแต่ชุดนี้
โอ้โห
ผสมช่วงร้อนนะฮะ
อืม
เลยออกมาได้ประมาณนี้ชุดนี้จะเป็นแผงนี้จะเป็นหิมะทั้งหมดครับ
อ๋อนี่คือแถวนี้แถวหิมะทั้งหมดเลย
ครับสองแถวคู่เนี่ยฮะจะเป็นแถวของหิมะ
ยอดเลยท่านผู้ชมนู่น เป็นพันเขาเรียก
ครับมันต่างจากเผือกไทยอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเผือกไทยเนี่ยตัวเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งขนก็จะเป็นแบบนี้แต่หิมะนี่จะ
หิมะ
ขนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งผมเคยได้อ้นจีนมา อีกสายหนึ่งก็จะไม่เหมือนเขาครับไม่เหมือนหิมะเพราะหิมะเขาขนก็จะเป็นลักษณะเฉพาะตัวพิเศษของเขาต่างหาก
คือที่ฟาร์มเราส่วนมากจะเลี้ยงสวยงามนะพี่ไม่ได้เลี้ยงไว้กินนะ ก็เลยแล้วแต่
มีทั้งหมดนะครับเอาจริงๆมันมีทั้งหมดนะครับแล้วจริงๆก็ พอประโยชน์ของอ้นเนี่ยมันใช้ได้สารพัดเลย
ครับ
นะครับเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงสวยงามก็ได้
อืม
นะครับถ้าเลี้ยงเป็นเนื้อก็มีตลาดรองรับทางฝั่งต่างประเทศเรา
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ของเราอะครับเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงอย่างที่บอก
มันน่ารักนะพี่นะ
มันน่ารักแล้วมันเลี้ยงง่าย
ใครไปกินลงมัน
ใช่ใช่ตั้งชื่อแล้วก็แล้วเลยครับอาคาราเลนู่นนี่นั่นครับ อย่างที่เคยคุยไปฮะ
ครับ ทีนี้พี่ถ้าเกิดเอาต่อครับ
ทีนี้ ก็มี พวกสายพันธุ์ที่ปรับปรุงสีเรื่อง อีกโซนสีครับก็มีหลากหลายครับแต่จริงวันนี้
อืม
อาจจะถ่ายทำไม่ได้ไม่หมดไม่เป็นไรครับก็เนี่ยฮะแล้วลูกผสมอีกนะฮะพวกนี้เป็นแฟนซีที่ผสมกับแพนด้าผมก็พยายามไขว้ นี่ฮะอย่างบอกเนี่ยฮะแฟนซีกับแพนด้าลองไขว้กันดู
ตัวนี้นะ อืม
นะฮะเราก็เริ่มพัฒนาเริ่มปรับปรุงว่าเอ๊ะมันจะเป็นยังไง marking มันจะเป็นยังไง นะครับ
แพงไหมพี่ถ้าเกิดสมมุติว่าอ่ะต่ำๆสุดที่แบบท่านผู้ชมเขาดูแล้วอยากจะได้ไปเลี้ยงก็แบบราคา
คือ เรื่องราคาก็มันมีทุกมาตรฐานนะครับ
ไม่สูงอะไรเงี้ย
ที่นี่เริ่มตั้งแต่คู่ละ3,500 ขึ้นไปนะครับแล้วก็ไปทำเป็นอาชีพได้
ครับ อือฮึ ครับ
แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่เราเน้นก็คือถ้าเป็นอ้นที่ค่อนข้างจะมีจำนวนจำกัด เราอยากให้ไปอยู่กับคนที่สามารถมีความรู้ความเข้าใจดูแลเขาได้ครับ
อือฮึ
ครับ ก็คือบางทีมีตังค์อย่างเดียวอยากได้ เราก็ไม่ได้อยากขายให้นะครับ เพราะว่ามันไปแล้ว เหมือนกับว่าถ้าเขาดูแลไม่เป็นนะฮะโอกาส
เป็นห่วงไว้อีก
นู่นนี่นั่น มันไม่ได้เลี้ยงยากเลยครับ แต่เพียงเราต้องเข้าใจมันเท่านั้นเองครับ
อื
ถ้ามีประสบการณ์จากอ้นธรรมดาอ้นไทยเราเนี่ยฮะ
ม ครับ
มันก็จะทำให้เราดูแลง่าย โอกาสตายไม่มีฮะ ครับทำให้โอกาสตายน้อยลง
ทีนี้ว่าถ้าท่านผู้ชม FC ช่องบอมแมนวิถีเกษตรเนี่ยพี่
ครับ ครับ
อยากได้อ้นไปเลี้ยงเนี่ยติดต่อทางฟาร์มเราได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
เบอร์โทรนะครับ 0865812596 นะครับ
ครับ
เฟซบุ๊กนะครับสุริยันวันผักแว่นฟาร์มอ้นโคราช
ครับ
นะครับ หรือจะ add ไลน์เบอร์นี้ด้วยครับ
ครับ
กับทีนี้ ใครที่คิดอยากจะเลี้ยงนะครับโทรศึกษาก่อนครับ
ครับ อือฮึ
ทุกอย่างนะครับ เราศึกษาหาข้อมูลก่อนเนาะ
ครับ
นะครับ คือเอาไปเลี้ยงเล่นมีฮะสำหรับการเลี้ยงเล่นแต่ว่าการเลี้ยงมันเป็นสัตว์เราก็ต้องดูแลระดับหนึ่งนะครับไม่ได้ยากแต่เพียงแต่ว่าอย่างน้อยต้องมีข้อมูลนะครับ
ครับ อืมครับ ครับ
ศึกษาชอบแล้วเอาไปเลี้ยงติดต่อมาครับ
อ่าฮะ ติดต่อมาได้เลย
มีทุกรูปแบบครับ แล้วก็สำหรับฟาร์มเรามีทั้งซื้อขายแลกเปลี่ยน
อ่าฮะ
เช่าผสมนู่นนี่นั่นมีหมดฮะเอาทุกเงื่อนไขฮะสำหรับชาวอ้นเดียวกัน
<laughs> ครับ สำหรับวันนี้ก็ช่องบอมแมนวิถีเกษตรก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่นะครับที่มาให้เราได้รับชมอีกหนึ่งครั้งนะครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บ